สวัสดีครับ ก็มาต่อที่ EP ที่ 5 นะครับ ก็จะมาสอน วิธีการนะครับ ให้มัน รับค่าแล้วก็ส่งข้อมูลนะครับเข้าไฟล์ Excel นะฮะ หรือ ส่งค่าไป แบบว่าแสดงข้อความมาบอกว่าตอนนี้มัน เจออะไรนะครับผม โอเค ก็อธิบายอาจจะงงๆ เดี๋ยวให้ดูภาพนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปดูภาพ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเราเรียนรู้ในเรื่องของ basic เสร็จแล้วเนี่ย เราเอาไปประยุกต์ใช้ จนเป็นรูปเป็นร่างออกมาเป็นยังไงนะครับ อาจจะ ดูตรงตัวอย่างไอ้ตัวเนี้ยเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนรู้เรื่องของ basic ก่อนนะครับ ก็ที่ผมเคยทำสลับไอ้ตัวโปรแกรมตัวนี้นะฮะ แล้วก็ทำบอทออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็คือเขียนคำสั่งบอทเสร็จแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้โดยการเขียนเป็น GUI นะครับ ก็คือเป็นตัวกราฟิกนะครับในการควบคุมง่ายๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ เผื่อแบบ ใครงงว่าเอ๊ะแล้วสรุปแล้วมันเอาไปทำบอทออกมาเป็น ในรูปแบบไหนได้นะฮะ ก็ที่ผมเคยทำก็คือจะเป็นบอทตัว Dragon Nest นะคะที่อยู่ในมือถือ นะครับ ก็ ผมเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเอามาประยุกต์ใช้กับตัว Visual Basic นะฮะ แล้วก็ปรับแต่ง นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ได้นะฮะ แล้วก็เขียนแต่ละชุดคำสั่งออกมานะครับ ของผมก็ นะครับ จะเป็นในลักษณะนี้เขียนออกมา ก็คือบอทเป็นบอทลง dungeon นะครับ นะครับผมก็เยอะแยะเลยนะครับ เราอาจจะเห็นว่า ต้องเขียน ต้องทำฟังก์ชันหลายอัน แต่จริงๆแล้วมันไม่ยากนะครับ เพราะว่าเวลาเราเขียนฟังก์ชันหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราจะไปทำอันอื่นเพิ่มเราแค่ Copy ตัวเดิมแล้วก็เปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำ compile ออกมาเป็นไฟล์ .exe นะครับ เป็นตัวโปรแกรม แล้วก็เอาไปโยนใส่ในตัว Visual Basic แล้วก็เขียนคำสั่งเปิดปิดบอทอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะ ก็เป็นในลักษณะนี้นะครับ โอเค แต่ว่าเบื้องต้นที่ผมจะสอนก็คือ อยากให้ทุกคนที่ไม่เป็นเลยเนี่ยนะครับ เรียนรู้ตัว basic ก่อนนะครับ พอเรารู้ตัว basic แล้วในอนาคต EP หน้าๆนะฮะ ก็เวลาผมสอนทำเป็นระบบใหญ่ๆ จะได้แบบเข้าใจนะครับ เพราะว่าผมเป็นคน ที่ค่อนข้างพูดไวนิดนึงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ก็อันดับแรกก็เข้าเบราว์เซอร์ก่อนนะครับ พิมพ์ไปเลยนะฮะ ESTDYSOGOODS เสร็จแล้วนะฮะก็ slash นิดนึงนะครับ testbot testbot.html นะฮะ enter เข้าไป ทีนี้จะเห็นว่าไอ้หน้าเว็บที่ผมเนี่ยก็คือจะเขียนเพิ่มตัวสีแดงสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินเพิ่มเข้ามาโดยที่มันขยับอยู่นะครับ อันเนี้ยจริงๆแล้วก็ บางครั้งที่ผมเคยเอาไปประยุกต์ใช้ก็จะเป็นในกรณีที่ เป็นพวกกราฟนะครับแบบแจ้งเตือนกราฟ ว่าถึงค่าที่เราต้องการหรือยังให้ส่งเข้ามาใน LINE นะครับที่ผมเอาไปประยุกต์ใช้นะส่งเข้าไปใน LINE ส่งเข้าไป ในไฟล์ Excel เพื่อจัดเก็บข้อมูลนะครับอะไรประมาณนี้หรือทำเป็นพวก LINE bot นะครับโดยการดึงข้อมูลใหญ่ๆเข้าไปในตัว เก็บไว้ไม่รู้จะยังอยู่หรือเปล่า เนี่ยครับผม ดิ นะครับผมเป็นตัวนี้ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันเวลาเราทำ LINE chatbot เราจะต้องเพิ่มข้อมูลเข้าไปให้มันก่อนซึ่งข้อมูลของผมเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ ประมาณเป็นเกือบแสนน่ะแสนชุดนะครับก็เลยใช้ตัวเนี้ยนะครับในการมาประยุกต์ช่วย โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็พูดให้เห็นภาพคร่าวๆว่าเราเอาไปประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างนะครับก็เปิดไอ้ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะฮะแล้วเราก็ เอา Excel นะฮะ เปิด Excel ขึ้นมาหรือว่า เป็น Notepad ก็ได้นะครับแต่ว่าให้ทำตามผมนี่แหละง่ายสุด ตอน โอเคผมเพิ่งลง Excel เลย เปิด Excel ขึ้นมานะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยที่ผมจะทำก็คือ 1 ให้มันอ่านค่าสีว่าถ้าเกิดสีแดงเลื่อนมาอยู่ตรงกลางให้มันพิมพ์ข้อความตรงนี้แจ้งเตือนว่ามีสีแดงอยู่ตรงกลาง นะครับถ้าเกิดมีสีเหลือง วิ่งมาตรงกลางก็ให้มันโชว์ข้อมูลว่ามีสีเหลืองอยู่ตรงกลางนะครับ โอเค อันดับแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อน คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่า ต้องค่อยๆคิดไปเรื่อยๆเพราะว่าด้นสดเลย นะครับ โอเคเปิดขึ้นมาให้มันเป็นในลักษณะอย่างนี้ อันดับแรกเราก็ สอนมันก่อนนะครับสอนมันก่อนว่า โอเคอันนี้คือสีแดงนะสีเหลืองนะ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมเอาสีแดงก่อนนะครับ โอเค กดรูปดวงตาครับผม กดอันนี้นะตามผมเลย แล้วก็ สีแดงนะครับ ทีนี้เรามากำหนด area ให้มันกันนะครับ กดตรงนี้นะตามเมาส์ผมเลยแล้วก็เลือกล่างสุดนะฮะจะเป็นการกำหนด area นะครับก็เอาไว้สักประมาณนี้นะครับตรงกลาง ประมาณนี้ก็ได้ กด enter เข้าไปนะครับ ทีนี้ เราก็จะทดสอบดู อันนี้มันจะมองไม่เห็น ถ้ามองไม่เห็นมันจะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ทีนี้เราก็รอให้สีแดงมันวิ่งมาประมาณตรงกลางนะครับ แล้วเราค่อยกดอันนี้อีกรอบหนึ่งเป็นการเช็คด้วยว่าว่าเรา ทำการหาสีถูกต้องหรือเปล่า นะครับผมทีนี้มันหาสีแดงเจอแล้ว นะฮะเราก็มาปรับตรงนี้นิดนึงให้มันไวขึ้นนะครับ ก็สัก 100 นะครับ 100 ms <coughs> เสร็จแล้วก็มาปรับในเรื่องของระยะเวลานะครับ ให้มันเป็น สัก 200 นะครับ ก็คือหลังจากที่ทำงานจบแล้วนะครับ ประมาณ 200 ms นะฮะค่อยไปทำงานคำสั่งถัดไปนะครับ แล้วก็เพิ่ม if else ให้มันด้วยนะฮะโอเค แล้วก็กดโอเค เผื่อคนสงสัยนะครับไอตัวเนี้ยนะครับ มันก็คือ ตัวเนี้ยนะที่มันติ๊กไว้เนี่ยคือ ถ้าเราติ๊กไว้ก็คือมันจะโชว์ cursor เมาส์ให้เราเห็นนะครับ เป็นรูปร่างเมาส์ แต่ถ้าเกิดเราไม่ติ๊กไว้เนี่ยนะครับ เวลาเรา run script นะครับ ให้มันทำงาน มันจะไม่โชว์เมาส์ก็คือเหมือนมันไปคลิกเลย ไปคลิกนะครับ โดยที่ไม่โชว์เมาส์ให้เราดูนะครับ ก็กดอนุญาตไว้ก็ได้นะครับ โอเค กดโอเคเข้ามาปุ๊บ ทีนี้เราก็ต้องมาเซต <coughs> ตัวแปรให้มันก่อนนะครับ ว่าไอเนี่ยคือสีเหลืองนะครับ ถ้าเจอ โอเค ทีนี้เราก็ มาตรงนี้นะครับผม ตรง xy นะฮะ เซตตัวนี้ variable แล้วก็อันนี้ให้เขียน เป็น red หรืออะไรก็ได้นะฮะ หรือภาษาไทยก็ได้ ก็สีแดง สีแดงเฉยเลย โอเค มีค่าเท่ากับ text นะครับ สีแดง <coughs> พิมพ์คำว่าเจอด้วยนะฮะ เจอสีแดงนะฮะ กดโอเค ทีนี้เราก็ได้ตัวแปรมาแล้วนะฮะ แล้วก็เราก็ทำการเพิ่ม <coughs> นะครับ โอ้ย เจ็บคอ เป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวคีย์บอร์ดนะฮะ เลือก Type Text นะฮะ จริงๆเราไม่ต้องมาใช้ไอตัวเซตก็ได้นะครับ ก็แต่ว่าอันนี้เพื่อให้มันง่ายนะครับ เราก็กด text เข้ามานะ แล้วก็เลือกอันนี้ไปเลย นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือประมาณว่าเราจะใช้คำสั่งที่ จะให้มันคล้ายๆเหมือนมัน copy มาอยู่ใน array หรือว่า clipboard แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็จะให้มันทำการวางไปเลยไหมนะครับ ก็คือวางก็คือ paste ลงไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดไว้ แล้วก็กดโอเค นะครับ โอเค ทีนี้ เราต้องทำให้มันเนี่ยมาคลิกใน Excel นะฮะ เราจะไม่ใช้คำสั่งยุ่งยากนะครับ อย่างเช่นสลับมา Excel นู่นนี่นั่น เราก็ให้เมาส์เนี่ยแหละครับ มาคลิกใน Excel นะครับ โอเค เดี๋ยวไปนึงผมขอคิด process กันนะ ว่าเจอสีแดงแล้วก็ให้มัน มาแจ้งเตือนในนี้ว่าเป็นสีแดงแล้วก็ทำการ enter ลงมานะครับ แต่เราจะเอาง่ายหน่อยก็คือเอาเป็นลูกศรลงนี่แหละฮะ ให้มันกดลงมาเรื่อยๆ <coughs> โอเค เมื่อ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราใช้เป็นตัวนี่นะครับผม ตัวนี้นะครับ for Windows เอาเมาส์คลิกดีกว่า เมาส์คลิกได้ยังง่ายสุด ทีนี้เราก็ใช้กดตรงรูปเมาส์นะครับ มาตรงที่ mouse position แล้วก็มาตรงเนี่ยครับผม ตรงแถวนี้ ตรง book 1นะครับ แล้วก็กด Ctrl นะฮะ ล็อก 1 ครั้ง แล้วก็กดโอเค นะครับ เสร็จแล้วก็กดตรงเมาส์เหมือนเดิมนะ ก็ให้มันคลิกซ้าย 1 ครั้งนะครับ เมื่อคลิกซ้ายเสร็จแล้ว เมื่อคลิกซ้ายเสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอลองแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวขอลองเซตก่อน มาที่รูปก่อนนะครับ เลือกตรงกลางนะครับ ให้มันเป็น do nothing นะฮะ ก็คือไม่ต้องทำอะไรนะครับ เมื่อเจอรูปก็คือ connect ไปทำงานคำสั่งถัดไปเลย นะครับ เจอเซตสีแดง <coughs> เมาส์ไม่ต้องคลิก เจอเซตสีแดง แล้วก็ ให้มันวางนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะ เรามาลองดู กด play เนี่ยครับผม โอเค ทีนี้เรียบร้อยแล้ว เมื่อมันส่งข้อมูลเข้ามาใน Excel เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราต้องให้มันนะครับ ให้มันลงมาข้างล่างด้วย เราก็ใช้คำสั่ง key down นะครับ มาตรงคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ key down กด key down down arrow นะฮะ แล้วก็โอเคนะครับ โอเค เมื่อมันวางเรียบร้อยแล้วก็ให้มันทำการเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ทีนี้ทำ loop ให้มันหน่อยนะครับ เพิ่ม loop นิดนึงนะฮะ มากดตรง end if นะฮะ แล้วก็กดตรง loop for loop นะครับ แล้วก็ infinity loop กดโอเคนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้มาแล้วเราก็มากดอันแรกนะครับ ตามเมาส์ผมเลย Ctrl X กดตรง for infinity Ctrl V นะฮะ เพื่อที่จะให้มันวน loop แล้วทีนี้ก็ Ctrl A นะครับ กดคลิกขวา แล้วก็เลือกตรง delay นะครับ ให้มันเป็นแค่ 100 พอ โอเค ลองรันดู นะครับผม โอเค เราก็ได้มาแล้ว เมื่อมันทีนี้มันถี่เกินไปนะครับ มันถี่เกินไป ก็เพิ่มนิดนึงนะครับ เพิ่มหลังจากที่วางสีแดงเสร็จแล้ว ก็ให้มัน key down เนาะ ตรง key down นะครับ ให้มัน delay สักประมาณ ครึ่งวินะครับผม ครึ่งวิ เดี๋ยวเรามาลองดู กด delete แล้วก็กดอันแรกไว้นะครับ แล้วเรากด play ตอนนี้มันเอลอยู่ เอลเราไม่ได้ใส่เข้าไปสีแดงวิ่งมาแล้ว วางสีแดงเสร็จยังเจอสีแดงอยู่ แสดงว่าเราต้องเพิ่มนิดนึงนะครับ เพิ่มมันเป็นสัก 700 เลยแล้วกัน ทีนี้เอาใหม่นะครับ ลองทำตามผมไปก่อนนะ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวเราจะได้เข้าใจกันนะครับ กด play อีกรอบหนึ่ง อันนี้คือการส่งค่าข้อมูลนะครับ ยังเจออยู่ มันยังซ้ำอยู่ ก็ สัก 1,500 นะครับ ก็คือ 1 วิ 1 วิครึ่งนะฮะ โอเค เอาใหม่ กด play ยังเจออยู่ เพิ่มนิดนึง เพิ่มมาอีกสัก 200 เป็น 1,700 อันนี้บางคนเซตขนาดไม่เหมือนผมนะครับ โอ้ยังเจออยู่ ยังเจออยู่ งั้นเอาเป็น 2 วิเลยแล้วกัน 2,100 กด play เอ๊ะทำไมมันยังเจออยู่วะ เดี๋ยว 3 วิเลย กด play นะครับ แต่จริงๆเวลาใช้มันก็ไม่ได้ถี่อะไรแบบนี้นะครับผม ก็จริงๆเราไม่ต้องมาใช้คำสั่งพวกส่งข้อมูลเข้ามาใน Excel หรือว่าพวกนี้ก็ได้ เราก็เขียนคำสั่งพวก Open File นะครับ ก็คือทำไฟล์พวก PHP นะครับ ที่เป็นสคริปต์ส่งค่าเป็น Message นะครับ เข้า Line แจ้งเตือน Line นะครับ อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเค เมื่อเราได้มาแล้วที่นี่เราจะให้มันไล่สี เจอสีแดง เจอสีเหลือง เจอสีเขียว เจอสีน้ำเงิน ให้มันมาวางไว้ใน Excel นะครับ ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์ก็คือส่งข้อมูลเข้ามานะครับ โอเค อันนี้ก็ ทีนี้เราเขียนอันเดิมมาเรียบร้อยเนาะ เราก็กดอันเดิมนี่แหละนะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะ กด Ctrl C นะครับ เลือก NE แล้วก็ V วางนะครับ end if วางให้มันเป็น 4 อันนะฮะ ทีนี้เราก็เพิ่มอันนี้นิดนึงก็ได้ เขียนไปแดง นะครับ มันก็จะโชว์บอกว่าอันนี้คือแดงนะ อันนี้เอาเป็นเหลือง เหลือง แล้วก็เขียว แล้วก็ น้ำเงินนะครับ เพราะว่ายิ่งบรรทัดยาวเราก็จะยิ่งตาลายนะครับ โอเค ทีนี้เราได้แบบนี้มาหมดแล้วนะฮะ เราก็มาปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เซตเป็น อันนี้สีเหลือง ฝึกใช้ตัวนี้บ่อยๆไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่า มันช่วยเราได้นะครับ เวลามือใหม่ใช้นะครับ มือใหม่ใช้หมายความว่าเวลาเราไปใช้ เวลาเรา อึนอยู่ เวลาเราจะเขียนอะไรนะครับ แล้วเราอึนอยู่ เราก็จะได้แบบนึกออกว่ามันมีฟังก์ชันอันนี้ด้วยนะ ที่เราต้องเซตตัวแปร มันก็ช่วยได้เหมือนกัน สีแดง สีเหลือง อันนี้สีเขียว อันนี้สีน้ำเงิน โอเค ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนตรง ไทป์ด้วยนะครับ ทีนี้ก็ง่ายๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามา อันนี้ก็เลือกเป็นนะครับ เลือกเป็น สีเหลือง เดี๋ยว สีเหลือง กดโอเค อันนี้ก็เลือกเป็นสีเขียวนะครับ ให้มันตรงกัน อันนี้ก็สีน้ำเงิน คลิปนี้อาจจะงงๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องอธิบายเยอะนะครับ โอเค ทีนี้เราได้มาแล้วนะครับ ทีนี้ก็เวลามันเจอสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน มันก็จะส่งเข้า มันก็จะมาโพสต์ลงในตัว Excel นะครับ ลองรันดู อ๋อ เราเป็นหนึ่งนะ โทษครับผม เราลืมเปลี่ยนสีนะฮะ ตรงนี้ กดเอามาก่อนสีเหลืองนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป รอให้สีเหลืองวิ่งมา กด cut BMP นะฮะ แล้วก็เลือกสีเหลือง กดโอเค ต่อไปสีเขียว cut BMP สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน โอเค ลืม มากด play ใหม่ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินนะครับ ถ้ามันไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็คือถือว่ามันโอเคทำงานถูกต้องนะฮะ โอเค เพราะว่ามันมีในเรื่องของตัว delay ด้วยนะครับ มีในเรื่องของตัว delay เจอสีเหลือง สีน้ำเงิน โอเค ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากให้มันหาตลอดถ้าเกิดแบบอยากให้มันเป๊ะๆเลยนะใช่ไหม เราก็มาปรับในเรื่องของตัว delay นะครับ ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ซ้ำกันนิดนึงนะฮะ เราก็ปรับสัก เหลือสัก 2,700 โอเค ลองดูใหม่ อันนี้คือการส่งค่านะครับ ใครที่ทำพวกเว็บไซต์ที่มันต้องจัดเก็บข้อมูลนะฮะ ที่แบบเป็นข้อมูลเรียลไทม์แล้วมันมีการป้องกันนะครับ แล้วเราไปเจาะเอาดึงข้อมูลเข้ามาไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็อันนี้แค่พูดเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้ส่งเสริมว่าเราจะต้องไปขโมยของเขา ถ้าเกิดมี API ที่ต้องเสียตังค์ซื้อก็สนับสนุนเขาก็ได้นะครับ โอเค ก็สามารถใช้แบบนี้ก็ได้นะฮะ หรือถ้าเกิดใครบางคนเนี่ย เราจริงๆเราก็สามารถปรับแต่งได้นะ จริงๆแล้วมันก็ทำได้หลายอย่างนะครับ เราจะมาสอนให้มันเรียนรู้ว่าไอ้ตัวนี้คือตัวอักษร A นะครับ แล้วก็ทำเป็น ตัว MS เนี่ยให้มันไว โอเค ฮัลโหลครับ ได้ยินเนาะ เราก็สามารถมาสอนให้มันรู้ว่าไอ้ตัวนี้คือตัว A คืออักษร A ก็คือให้มันเรียนรู้ในการอ่านตัวอักษร นะครับ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการปรับตัว delay แล้วก็ตัวอ่านภาพให้มันไวนิดนึงนะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นแค่ 5 ms ก็พอนะครับ แล้วก็ให้มันไล่อักษร A ถึง Z อะไรเงี้ย แล้วก็พิมพ์ออกมาเป็นตัวอักษรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราจะไปเอาข้อมูลในเว็บไซต์มานะครับ อันนี้ถ้าเกิดคนที่ทำเขาจะเข้าใจผมนะ แต่ถ้าเกิดคนไม่เคยทำอาจจะงงว่า เอ๊ะ พูดอะไรวะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในการดึงข้อมูลนะฮะ ดึงข้อมูล อ่านข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลเข้ามาใน Excel นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจบคลิปสอนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ